สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Hey Lao Life Stories and Songs กับช่วงเช้าของคนใจสงบ เฮียเหลาเล่าเรื่องธรรมะ เจอกันเป็นประจำทุกวัน เวลา แปดโมงเช้า เติมสติ เติมปัญญาก่อนเริ่มต้นวันใหม่ไปด้วยกันครับ วันนี้เฮียเหลาขอชวนทุกท่านมาคุยกันแบบตรงๆ ลึกๆ และจริงใจ กับหัวข้อที่เราทุกคนมีอยู่แต่ไม่ค่อยรู้ตัว อุปทานสี่ ชีวิตนี้มีแต่ยึด แล้วเมื่อไหร่จะวาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิด ความเชื่อ ตัวตน หรือพิธีกรรม เรายึดอะไรไว้บ้าง แล้วสิ่งเหล่านั้นมันทำให้เราเป็นทุกข์หรือเปล่า ธรรมะวันนี้จะชวนเรามาส่องดูใจตัวเองว่า แท้จริงแล้วความยึดนั้นไม่ได้ผิด แต่ไม่รู้ว่ายึดต่างหากที่ทำให้ทุกข์ และเพื่อให้เรื่องนี้ชัดเจนขึ้น เฮียเหลาไม่ได้มาคนเดียวครับ วันนี้เราจะได้พบกับแขกรับเชิญพิเศษสองท่านเป็นประจำเช่นเคย วันนี้จะไม่มีคำสอนที่เข้าใจยาก ไม่มีธรรมะที่ห่างไกลชีวิตจริง มีแต่การชวนกันตั้งคำถามว่า เรายึดอะไรไว้ แล้วถึงเวลาหรือยังที่จะวาง พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วหายใจเข้าลึกๆ วางความวุ่นไว้ข้างนอกก่อน แล้วไปพบกับบทสนทนาแห่งการปลดปล่อย ในตอนอุปทานสี่ชีวิตนี้มีแต่ยึดแล้วเมื่อไหร่จะวาง ไปพร้อมกันเลยครับ
เคยรู้สึกไหมครับว่าเอ่อชีวิตเราเหมือนแบกอะไรหนักๆอยู่ตลอดเวลา บางทีมันก็ไม่ใช่ภาระจริง ๆ นะครับ แต่เป็นสิ่งที่เราแบบเผลอยึดไว้เอง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอุปาทานครับ หรือความยึดมั่นถือมั่น ที่แหล่งข้อมูลทางพุทธศาสนาที่เราไปดูกันมาเนี่ย บอกว่าเป็นรากของความทุกข์เลยทีเดียว ลองมาแกะกันดูครับว่าเรากำลังยึดอะไรกันอยู่บ้าง
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราศึกษามานะคะ ชี้ชัดเลยว่าการเกาะติดสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรม หรือเอ่อนามธรรม หรือที่เรียกว่าอุปทานเนี่ยแหละค่ะ คือต้นตอนหลักที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ที่น่าสนใจมากๆ คือ ท่านแบ่งการยึดติดนี้ออกเป็น สี่ แบบหลักๆ ซึ่ง อืม มันครอบคลุมชีวิตเราเกือบทั้งหมดเลยนะคะ
โหสี่แบบเลยเหรอครับ แบบแรกที่ว่าคืออะไรครับ ฟังดูน่าจะใกล้ตัวเราที่สุดเลยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ใกล้ตัวมากๆ คือกามุปาทานค่ะ เป็นการยึดมั่นในความสุขทางประสาทสัมผัส ทั้งรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส
อ๋อ
พูดง่ายๆ ก็คือการเสพติดความสุขจากสิ่งนอกกาย ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสวยๆ งามๆ ประสบการณ์ดีๆ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์นะคะ แหล่งข้อมูลเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยค่ะว่ามันเหมือนการดื่มน้ำทะเล ยิ่งดื่มเท่าไหร่ก็ยิ่งกระหาย ไม่เคยเติมเต็มจริง ๆ สักที
อืม เข้าใจเลยครับ เหมือนเราวิ่งตามหาความสุขจากสิ่งที่มัน มันไม่เคยให้ความสุขที่แท้จริงกับเราได้เลย แต่เอ่อแหล่งข้อมูลเขาไม่ได้บอกให้เราเลิกหาความสุขไปเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่การห้ามหาความสุขค่ะ แต่เป็นการชี้ให้เห็นโทษของการยึดว่าสุขเหล่านั้นมันเป็นที่สุดแล้ว แล้วมันจะคงอยู่ตลอดไป ประเด็นสำคัญคือการวิ่งตามแบบนี้มันไม่มีวันจบสิ้นนะคะ เพราะความสุขทางกามเนี่ยมันไม่เที่ยงแท้เหมือนฟองสบู่เลย สวยงามแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายไป การรู้ทันก็คือการเห็นธรรมชาติของมันตามจริง แล้วเราก็จะไม่ตกเป็นทาสของความอยากที่ไม่สิ้นสุดค่ะ
น่าสนใจมากครับ ไม่ใช่การห้ามมีความสุข แต่เป็นการรู้ทันการยึดติด โอเคครับ แล้วถ้าไม่ใช่แค่ความสุขทางกายล่ะครับ แต่เป็นการยึดติดกับความคิดความเชื่อของเราเอง อันนี้ก็น่าจะเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ติดในความคิดเห็นทฤษฎีหรือความเชื่อของตัวเองอย่างเหนียวแน่นมากๆ แหล่งข้อมูลใช้ภาพเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเราสวมแว่นสีตลอดเวลา แล้วก็ยืนยันเสียงแข็งว่าโลกเป็นสีนั้นจริง ๆ แบบปิดกั้นมุมมองอื่นไปเลย ซึ่งอันเนี้ยก่อให้เกิดความขัดแย้งได้ง่ายมาก ตั้งแต่เรื่องเล็ก ๆ ในบ้านไปจนถึงปัญหาระดับสังคมใหญ่ ๆ เลยนะคะ
เหมือนเราขังตัวเองไว้ในกรอบความคิดของตัวเองแบบนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ การยึดจิตแบบนี้มันจำกัดการเติบโตทางปัญญาของเรานะคะ การปล่อยวางทิฏฐิในที่นี้เอ่อไม่ได้หมายความว่าห้ามมีความคิดเห็นนะคะ แต่คือการไม่ยึดมั่นว่าฉันต้องถูกเสมอไป เปิดใจรับฟังคนอื่นบ้าง แล้วก็เห็นว่าความคิดเนี่ยก็เหมือนเมฆที่ลอยผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่ใช่ตัวตนหรือความจริงแท้ที่เราต้องปกป้องอะไรขนาดนั้น
พอเข้าใจเรื่องยึดติดวัตถุหรือความคิดแล้วนะครับ แต่มีอีกแบบที่ผมเห็นในแหล่งข้อมูลแล้วเอ่อแอบสงสัยนิดหน่อย คือศีลพตุปาทานครับ การยึดติดในศีล ข้อปฏิบัติ หรือพิธีกรรมต่างๆ อันนี้ทำไมถึงเป็นการยึดติดได้ล่ะครับ ดูเผินๆเหมือนเป็นเรื่องดีนี่นา
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แหล่งข้อมูลชี้ว่าปัญหาจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวศีลหรือพิธีกรรมนะคะ แต่อยู่ที่การยึดติดในรูปแบบ โดยที่เราไม่เข้าใจเป้าหมายที่แท้จริงของมัน มันเหมือนกับคนที่รดน้ำต้นไม้พลาสติกทุกวันคิดว่าทำถูกแล้ว หรือคนที่เช็ดแต่กระจก แต่ไม่เคยมองภาพที่สะท้อนออกมาเลย คือทำไปเพียงเพื่อความสบายใจ กลัวผิด กลัวบาป หรือแค่ทำตามๆกันไป แต่ไม่รู้ว่าแก่นแท้ของมันคือการฝึกฝน ขัดเกลาจิตใจ แล้วก็พัฒนาปัญญาข้างในค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือยึดแต่เปลือก ไม่ได้มองให้ลึกลงไปถึงแก่นข้างใน แล้วแบบสุดท้ายล่ะครับ ที่บอกว่าลึกซึ้งที่สุด
อันนั้นคืออัตวาทุปาทานค่ะ การยึดมั่นว่ามีตัวเราหรืออัตตาที่เป็นแก่นแท้จริง ๆ เป็นเจ้าของร่างกายความคิดความรู้สึกนี้อยู่จริง ๆ มันเป็นความเชื่อพื้นฐานที่สุดเลยค่ะ ที่ทำให้เราเกิดความกลัว เช่น กลัวเสียหน้า กลัวเจ็บ กลัวตาย เกิดความโกรธ ความหวงแหน เพราะมันมีเราที่ต้องคอยปกป้องอยู่ตลอดเวลา
โอ้โห การยึดว่ามีตัวเรานี่เองที่เป็นต้นตอใหญ่สุดเลย
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลอธิบายว่า ความเชื่อเรื่องตัวตนที่แท้จริงเนี่ยแหละ เป็นรากฐานของอุปาทานอื่น ๆ ทั้งหมดเลย พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราพิจารณาดูว่า สิ่งที่เราเรียกว่าตัวตน จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่การรวมกันของส่วนประกอบต่างๆ หรือที่เรียกว่าขันธ์ห้านะคะ ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีแก่นสารอะไรที่ถาวรจริง ๆ เหมือนเงาที่ปรากฏเมื่อมีแสง แต่เราจับต้องตัวเงาจริง ๆ ไม่ได้ การเห็นความจริงข้อนี้ไม่ใช่การทำลายตัวเองนะคะ แต่เป็นการปลดเปลื้องภาระหนักอึ้งของการแบกความเป็นเราที่เราแบกกันมาตลอดต่างหาก
อืม พอฟังทั้งหมดแล้ว เหมือนเรากำลังสำรวจแผนที่ความทุกข์ในใจเราเองเลยนะครับเนี่ย สรุปแล้ว หัวใจสำคัญที่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นก็คือ ความยึดติดในรูปแบบต่างๆ หรืออุปาทานนี่เอง ที่มันผูกเราไว้กับความทุกข์
ถูกต้องที่สุดค่ะ การปล่อยวางความยึดติดเหล่านี้ ไม่ใช่การหนีโลกหรือปฏิเสธสิ่งต่างๆนะคะ แต่คือการอยู่กับโลกอย่างเข้าใจตามความเป็นจริง ไม่ตกเป็นทาสของความอยากความเห็น พิธีกรรม หรือแม้แต่ความคิดว่ามีตัวตนที่เราต้องรักษาไว้ นี่แหละค่ะ คืออิสรภาพที่แท้จริง ที่แหล่งข้อมูลสรุปด้วยคำว่า นิพพานังปรมังสุขัง ความดับสิ้นซึ่งความยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ คือความสุขอย่างแท้จริงค่ะ
ฟังดูเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ทีนี้ลองกลับมาสำรวจตัวเองกันสักนิดนะครับ แหล่งข้อมูลนี้เหมือนชวนให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่า มีอะไรบ้างที่เรากำลังแบกหรือยึดไว้โดยไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่า ถ้าวันนี้จะลองแบบวางอะไรลงสักอย่างเพื่อให้ใจเราเบาขึ้น สิ่งนั้นจะเป็นอะไร ลองถามใจตัวเองดูนะครับ
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของอุปาทานสี่ หวังว่าทุกท่านจะได้หันกลับมามองใจตัวเอง ว่าทุกข์ที่เราเผชิญอยู่ทุกวันนี้ เกิดจากอะไรที่เรายังไม่ยอมวาง บางครั้ง การปล่อยไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่มันคือการให้ใจเราได้พัก จากการแบกสิ่งที่ไม่จำเป็น ขอบพระคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่าน ที่มาช่วยเปิดมุมมอง และแบ่งปันประสบการณ์ตรง ให้เห็นว่าการวางเป็นเรื่องที่เป็นไปได้จริง แม้ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย Hey Lao อยากชวนทุกท่านกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าทุกเช้าเวลา แปดโมงตรง ที่ช่อง Hey Lao Life Stories and Songs กับธรรมะที่ฟังง่ายใช้ได้จริงไม่ต้องรอถึงวันพระ ถ้าท่านชอบเนื้อหาวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์สิ่งที่ได้เรียนรู้ หรือหัวข้อที่อยากให้ Hey Lao เล่าในครั้งต่อไป เพราะเสียงจากท่านคือแรงใจของทีมงานครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับ ขอให้ใจของท่านได้พัก และค่อยๆวางสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิต เพื่อต้อนรับความสงบที่แท้จริง